สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ครูทิวาก็จะมาสรุปหัวข้อนะครับ อ่าหนึ่งหัวข้อเนาะเกี่ยวกับวิชาประวัติศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม นะครับ หัวข้อที่คุณครูจะนำมาสรุปวันนี้ก็คือ การเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับ อ่าครั้งที่หนึ่งว่าไทยเนี่ยมีบทบาทยังไงได้เข้าร่วมไหมนะครับเข้าร่วมแล้วเข้าร่วมฝั่งไหนส่งทหารไปไหมแล้วผลที่ได้ มันมีอะไรบ้างอ่าอย่างเงี้ยนะครับคุณครูก็จะมาสรุปให้ฟังคร่าวๆนะครับตามหนังสือที่เขาเขียนไว้นะครับ สงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับเป็นสงครามขนาดใหญ่นะครับเกิดขึ้นอ่าเกิดขึ้นในโซนยุโรปนะครับ ประเทศที่เข้าร่วมแบ่งเป็นสองฝ่ายก็คือฝ่ายพันธมิตรก็คือสามเส้าประเทศที่อยู่ในฝ่ายนี้ก็จะมีเยอรมันนะครับ ออสเตรียฮังการีอ่าตอนตอนนั้นนะออสเตรียและก็ฮังการียังไม่แยกประเทศนะครับ ตุรกีนะก็จะมีอยู่สามประเทศนี้แล้วก็อีกฝ่ายก็คือฝ่ายสัมพันธมิตร นะครับได้แก่อังกฤษ ฝรั่งเศสสหภาพโซเวียต อิตาลีญี่ปุ่นสหรัฐอเมริกาแล้วก็ ไทยเรานะครับไทยก็อยู่ในฝั่งสัมพันธมิตรนะครับในตอนแรกเมื่อเกิดสงครามเนี่ยทวีปยุโรปได้รักษาความเป็นกลางอย่างมั่นคงเนื่องจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกเนี่ยนะครับ ทรงเห็นความสำคัญ และก็ติดตามสงครามครั้งนี้อย่างใกล้ชิดพระองค์ทรงมองการไกล ให้ประเทศไทยประกาศเข้าร่วมเป็นฝ่ายสัมพันธมิตรเพราะว่าถ้าเกิดเข้าร่วมเราอาจจะได้อะไรหลายๆอย่างถ้าเกิดเราชนะ เราชนะสงครามนะครับ จะมีผลดีให้กับประเทศไทยจะได้เรียกร้องสิทธิต่างๆเช่นการขอแก้ไขสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรมที่ทำไว้กับนานาชาติประเทศไหนที่เขาเข้ามาทำสัญญากับเราแล้วก็มาเอาเปรียบเราเราก็มีโอกาสที่จะยกเลิกได้แก้ไขได้ประมาณนั้นนะครับ ประเทศไทยได้ประกาศสงครามกับเยอรมันและออสเตรียฮังการีในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พศสองพันสี่ร้อยหกสิบ ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าว ที่พระองค์ได้คาดไว้ก็คือฝ่ายสัมพันธมิตรได้รับชัยชนะ ก็คิดว่าน่าจะได้รับชัยชนะแน่ๆก็เลยส่งทหารไป สองกองนะครับ สองฝ่ายก็คือหนึ่งก็คือกองทหารบก กองทหารบกเนี่ย ประมาณแปดร้อยห้าสิบนายและก็ทหารอากาศอีกสี่ร้อยนายนะครับ เดินทางไปถึงเมืองโอลิมปิกมาร์เซย์ที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับในวันที่สามสิบกรกฎาคมพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด นับว่าเป็นการเดินทางที่ไกลที่สุดสำหรับทหารไทย ที่ออกไปร่วมรบนะครับครั้งนี้ถือว่าไกลที่สุดนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับไทยก็ได้สร้างอนุสาวรีย์ทหารอาสาขึ้นนะครับอนุสาวรีย์ทหารอาสาขึ้นเพื่อระลึกถึงนะครับความเก่งกล้านะครับตรงนี้นะครับความเก่งกล้าของ ทหารไทยที่มีโอกาสได้ไปร่วมรบสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ฝ่ายสัมพันธมิตรนะครับต่อมานะครับผลที่ได้จากการเข้าไปร่วมรบแน่นอนนะครับต้องเกิดผลดีกับเราถ้าเกิดเราไม่มีผลดีเราจะไปไหมลูกบางครั้งเราไม่รู้ว่าจะรอดกลับมาไหมถูกไหม อ่าอาจจะ เกิดอะไรขึ้นกับเราก็ไม่มีใครรู้นะครับผลที่ได้ก็จะมีอยู่หกข้อหนึ่งก็คือประเทศไทยเป็นประเทศที่รู้จัก อ่าให้นานาประเทศเนี่ยรู้จักอ่าแต่ก่อนเราอาจจะเป็นประเทศเล็กๆเลย no name ก็ว่าได้นะครับอยู่ดีๆเราไป ไปร่วมรบไปเข้าร่วมฝั่งสัมพันธมิตรเนี่ย ทำให้ประเทศอื่นมองเราเป็นไงโลกโอ้โหอาจจะแบบอัปเดตขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ ต่อมาข้อที่สองได้รับการยกย่องว่ามีฐานะเท่าเทียมสิทธิ สิทธิเท่าเทียมกับอารยประเทศถึงเป็นจะเป็นประเทศเล็กๆก็ มีทัดมีความทัดเทียมกับประเทศใหญ่นะก็คือมีโอกาสได้ไปร่วมรบก็คือทุกประเทศเนี่ยเท่าเทียมกันไทยก็เหมือนกันนะครับสามก็คือไทยมีโอกาสเรียกร้องขอแก้ไขสนธิสัญญา ที่ไม่เป็นธรรมได้สำเร็จ ไทยก็สามารถได้ แก้หรือปรับปรุงนะครับ สัญญาต่างๆเกี่ยวกับประเทศที่เขาเอาเปรียบเราได้สำเร็จนะครับข้อที่สี่ก็คือจากประสบการณ์ในสงครามเนี่ย สามารถทำให้เรา กลับมาปรับปรุงวิชาการทหารนะครับได้ดีมากยิ่งขึ้นเราไปเห็นทหารฝรั่งเศสเราไปเห็นทหารสหรัฐไปเห็นทหารอิตาลี นะครับ เราก็เอามาปรับปรุงนะครับว่ายุทโธปกรณ์ของเขาเนี่ยพัฒนาไปถึงไหนเขามีระบบระเบียบจัดการยังไงนะครับเราก็นำมาพัฒนากองทัพเรา ข้อที่ห้าเยอรมันออสเตรียฮังการีได้ยกเลิกสนธิสัญญาที่ทำไว้กับไทยและอำนาจศาลกงสุลนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายข้อที่หกไทยได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกผู้ริเริ่มองค์การสันนิบาตชาตินะครับอ่าก็จบไปแล้วนะครับมีสิ่งสำคัญหกข้อนะครับ อ่าหวังว่านักเรียนจะจำอ่า create ได้นะครับหัวข้ออาจจะจำได้ว่ามีข้อดียังไง อ่าส่งทหารไปกี่นายไปที่เมืองไหนวันที่เท่าไหร่ นะครับทหารอากาศเท่าไหร่ทหารบกเท่าไหร่อนุสาวรีย์เขาสร้างให้ไหมอะไรอย่างเงี้ยขอแค่นักเรียนจำได้คร่าวๆก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จแล้วนะครับในชั่วโมงนี้คุณครูก็ขอ ขอลงคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ